4 วิธีเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์และดึงดูดคนรักดีๆวิ่งเข้าหา ถ้าใครต้องการความรักดีๆ เป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์และดึงดูดคนรักดีๆวิ่งเข้าหา ไม่ต้องโสดอีกต่อไป แฟนรักแฟนหลงจนหัวปักหัวปำฟังคลิปนี้ให้จบนะคะ แล้วคุณจะสร้างแรงดึงดูดแบบยั่งยืนและยืนยาว ข้อแรก บุคลิกภาพภายนอกดี เช่น รูปร่างหน้าตาบุคลิกโดยรวม ภาพรวมทั้งหมดนี้คือบุคลิกภาพดี มองโดยรวมแล้วดูดี คนสวยหน้าตาดีคือข้อดีที่ได้เปรียบ แต่มีอีกสิ่งหนึ่งที่น่าดึงดูดและทำให้มีเสน่ห์นั่นคือการแต่งตัวให้ดูดีค่ะ แต่งตัวให้เหมาะกับกาลเทศะ เหมาะกับรูปร่างและหุ่นของตัวเอง ยิ่งถ้าเป็นคนที่ดูแลตัวเองด้วยการออกกำลังกาย ให้หุ่นดูลีนดู firm ด้วยแล้วนะคะ ยิ่งทำให้รูปร่างของคุณดูดีมากขึ้น รูปร่างภายนอกดูดีน่าดึงดูดและมีเสน่ห์ สิ่งนี้ไม่ใช่สิ่งที่ยืนยาว มันจะเป็นแค่ช่วงแรกเท่านั้น ถ้าคุณไม่พัฒนาตัวเองในด้านอื่นๆด้วยค่ะ นั่นก็คือบุคลิกภาพภายใน เช่น การยิ้มแย้มแจ่มใสร่าเริง อารมณ์ดีเป็นคนสนุกสนาน ซึ่งทำให้ใครก็ตามที่อยู่ด้วยเนี่ยรู้สึกอารมณ์ดีไปด้วย และเขาจะรู้สึกดีที่อยู่ใกล้คุณ เขาจะมีแต่รอยยิ้มค่ะ ข้อที่2นะคะ มีความคาดเดาไม่ได้ สิ่งที่ได้มาง่าย สิ่งนั้นมักไม่มีคุณค่า สิ่งที่ได้มายากมักมีค่าเสมอ ผู้ชายจะตกหลุมรักผู้หญิงที่เขาต้องใช้ความพยายาม และเป็นสิ่งที่เขาไม่มีทางรู้เลยว่าเขาจะสูญเสียผู้หญิงคนนี้ไปเมื่อไหร่ ถ้าเขาดูแลเธอไม่ดีพอ อะไรก็ตามที่ทำให้เขาไม่แน่ใจ ทำให้เขาไม่ชัวร์ เขาจะพยายามปฏิบัติต่อผู้หญิงคนนั้นอย่างดีค่ะ เพื่อให้ผู้หญิงคนนั้นมีความสุข และอยู่กับเขาและรักเขา และวิธีที่3 เป็นคนที่เห็นคุณค่าในตัวเอง ผู้หญิงที่เห็นคุณค่าในตัวเองสูงเนี่ยจะเป็นผู้หญิงที่ดูมีเสน่ห์และน่าดึงดูดมากๆค่ะ เพราะเธอจะรู้ว่าชีวิตของเธอต้องการอะไร รู้ว่าตัวเองมีคุณค่า และคู่ควรกับสิ่งดีๆและผู้ชายดีๆค่ะ คุณสามารถบอกให้เขารู้ว่าคุณชอบอะไรไม่ชอบอะไร บอกสิ่งที่คุณต้องการอย่างฉลาด มีจุดยืนของตัวเองนะคะ และกล้าที่จะปฏิเสธสิ่งที่คุณไม่ต้องการค่ะ และเมื่อนั้นแหละคุณจะได้รับเกียรติจากผู้ชาย และเขาจะมองว่าคุณเป็นผู้หญิงที่มั่นใจในตัวเอง และเขาก็จะตกหลุมรักคุณหัวปักหัวปำเลยล่ะ ถ้าคุณอยากมีความสัมพันธ์ที่คุณต้องการนะคะ สามารถที่จะปรึกษาส่วนตัวกับโค้ชอภิสได้ ซึ่งจะทำให้คุณรู้ว่าคุณจะต้องทำยังไง คิดอย่างไร แก้ปัญหาอย่างไร และจะเปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่มีเสน่ห์ดึงดูดที่คุณจะต้องเป็นฝ่ายเลือกผู้ชายค่ะ ทักข้อความหรือ LINE แอดอภิส @apiss ทีมงานของโค้ชพร้อมให้ข้อมูลค่ะ และวิธีที่ 4 มีความเข้ากันได้ค่ะ คุยกันแล้วเคมีตรงกันแล้ว มีความคิดตรงกันแล้ว มีความชอบมีความคิดที่คล้ายกัน อยู่ด้วยแล้วสบายใจอยู่ด้วยแล้วมีความสุข แล้วทำยังไงคะ ที่จะทำให้เขามีความสุขที่ได้คุยกับเรา เริ่มจากการที่คุณเป็นคนที่ขี้เล่น เป็นคนที่สนุกสนาน เป็นคนที่เข้าใจคนอื่น เช่น การเป็นผู้ฟังที่ดี ตั้งใจฟังสิ่งที่เขาพูดและสิ่งที่เขากำลังพูด เขารู้สึกอย่างไร เขาเศร้า เสียใจ หรือภูมิใจ คุณก็ควรที่จะแสดงความคิดเห็นโต้ตอบเขาอารมณ์เดียวกับสิ่งที่เขาพูด แสดงการรับรู้ว่าคุณเข้าใจเขา คุณเป็นทีมเดียวกับเขานะ เป็นต้น นำไปปรับใช้นะคะ แค่ 4 วิธีนี้ก็ทำให้คุณเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์ดึงดูด มีความสัมพันธ์ที่คุณต้องการ แล้ววันนี้ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยไม่ได้มีความสุข สามารถปรึกษาส่วนตัวกับโค้ชอภิส ซึ่งจะทำให้คุณรู้ว่าคุณจะต้องทำยังไง จะต้องแก้ปัญหาอย่างไร แล้วคุณจะเปลี่ยนเป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูด จนคุณต้องเป็นฝ่ายเลือกผู้ชาย จนทำให้เขาตกหลุมรักคุณรอบที่ล้านค่ะ Private Coaching กับโค้ชอภิสนะคะ ตอนนี้ราคาปกตินะคะ 25,900 แต่ราคาโปรโมชั่น 12,900 เท่านั้น รีบ inbox เข้ามานะคะ ก่อนที่คุณจะพลาดราคาที่ดีที่สุดไปค่ะ รักทุกคนนะคะ โค้ชอภิสค่ะ